มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เริ่มแล้ววันนี้วันแรก เปิดวิธีลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ง่ายมากค่ะ จากกรณีที่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม รัฐบาลแถลงมาตรการช่วยเหลือ เพื่อเป็นการชดเชยรายได้แก่แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังมีการสั่งปิดสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงในการแพร่โควิด สิบเก้า อาทิเช่น สถานบันเทิง สนามมวย หรือว่าห้างสรรพสินค้าค่ะ โดยจะมีการสนับสนุนเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ทางรัฐบาลได้มีการจัดทำเว็บไซต์ ให้เข้าตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อลงทะเบียนแสดงความจำนง ในการรับเงินช่วยเหลือมาตรการดังกล่าวแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ หลักเกณฑ์และขั้นตอนในการลงทะเบียนมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง เข้าลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม คาดเริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม ค่ะ สอง เตรียมหลักฐานสำหรับลงทะเบียนได้แก่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลบริษัทนายจ้าง ข้อมูลปัญหาความเดือดร้อน และข้อมูลบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารค่ะ สาม เงินช่วยเหลือจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารภายใน ห้า วัน หลังการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะคะ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ